ลองส่งรูปเข้า
ส่งเขาอีหลีแล้วนะบ่ต้องลอง
โอ้บ่ได้เลย
บ่ได้เลย
ของพ่อแพทย์ก็บ่มีสัญญาณคือกัน
มันเข้าบ่ได้
บ่มีสัญญาณสัญญาณมันอ่อน มันมืดฟ้ามืดฝนแน่พี่น้องเอ้ยครึ้มๆแน่
คึมคือสบายบ่
ครึ้มคือแบบฝนที่ตกนี่นะ
อืมเอา
สบาย
สบายเรา
บ่แล้วจังใส่ซะนะ
เจ็บ
บ่แล้วจังเอารูปใส่เนาะสบายเนาะ
เจ็บตีนเราบ่ได้ขึ้น
เดี๋ยวอ้ายสิเอารูป
คอยบอกว่า
มาหยังดอก
ใส่ให้เด้อ
ถ่ายแล้วตอนนี้แล้วนะใส่ให้ มันยังไง
ของเราก็นั่นได้เบาบ่จ้อย
บ่ได้ถ่ายแล้วค่ะเขา
เจ้าก็เจ้าก็เข้าไปเข้าไปก็บ่ได้ที่เข้าไปเบิ่งดูอันอันนั้นเจ้านะ
บ่ได้มันในสัญญาณของข้อยก็ได้
อืมสัญญาณบ่มีสัญญาณบ่แฮง
บ่มีเลย มันมันครึ้มฝนแน่มื้อนี้
อืม
แต่ว่า
เบิ่งไปเบิ่งมา
บัดแล้วอ้ายสิตั้งให้ใหม่เนาะใส่รูปใส่หยังให้ดีใจอยู่บ่มักอยู่บ่นี่ฮะลองเว้าดูว่ามัก
ตอนนี้เราว่าบ่ได้
งามใดพี่น้องเอ้ย
เรายังแค้น
สแกนลายนิ้วหมอกนิ้วมือสแกนอิหยังใบนงใบหน้าได้หมด
เรายังแค้นอยู่เด้อเรา
รวดเร็วจืดจาดจืดจาดพี่น้องเอ้ย
จวดจาดเลย
แม่นหูฟอกหูฟังมีครบ
อื
นี่
ม
เป็นแถมให้
ฉันสิฟังเพลงสบายมักฟังเพลงสบายคือค่อยเห็นมื้อนั้นเจ้าไปเต้นบ่
พี่น้องเอ้ย <laughs> ของแถมก็ได้หูฟังแล้วก็เคสที่มากับนี่แหละเพราะว่าเฮาต่อเพิ่นหลายพี่น้องเพิ่นก็เลยให้ของแถมบ่หลาย
ต่อรูราคา
<laughs> แม
น้ำเพิ่น
่นอ่าเนาะพี่น้องเอ้ย
เงินบ่หลายงบบ่หลายอยากได้ของดีอยากได้ของ
แม่นเงินเฮาบ่หลายบัดอยากได้ของงามของคักหั้นนะเฮาก็ต่อเอาพี่น้องของแถมก็เพราะว่าเฮาก็เอาตัวที่จำเป็นหั้นนะเป็นสายชาร์จสายบลูทูธสายมุกสายสาบงสะเว้าอิหยังนี่ก็โอเคแล้วนี่บ่แพทย์คิดว่าเนาะพี่น้องเอ้ยถ้าสิเอามาเป็นอ่าบลูทูธอิหยังนี่ก็มันก็รุ่นนี้นี่สิบ่ได้แถมขนาดนั้นไว้เจ้าฟังเพลงเด้อคักอยู่บ่มักอยู่บ่แหละลองเว้าดูมักอยู่ว่าซั่น
ของมัน
เราว่าบ่ได้เรายังแค้นอยู่ตอน
เว้าบ่ได้บ่
ฮะดี
ไปตัดข้าวเดือนหนึ่งกลับมาวันนี้เว้าบ่ได้
เอ้ยสบาย
เปลี่ยนไป
เราแค้น
สบายเปลี่ยนไปหรือว่า
เดี๋ยว อ้ายสิใส่ไว้ในกล่องเด้อ
หรือว่าอันบ่เทิดบ่ให้ไปนำบ่
ฮะดีบ่ให้ไปน้ำเงือหัวแล้ว
แม่นบ่สบาย
บ่เราบ่ไปเลย
รถไถบักใหญ่บ่ให้ไปนำบัดขามาแหละย่างมาเราบ่อยากให้เจ้าไป
เรา รถถีบเด้เราสิขี่รถถีบมา
เดี๋ยวเราถีตารางนี่
มาเลย
เราสิยู่ทางมาเราเว้ายู่เข้าบ่หยังมา
เออ เออเราเอาล้อไปเนาะ
แม่น
เราเอาล้อไป
และเราเมียเจ็บตีนแล้วบ่อยากให้เมียไปนำบัดขามาน่ะมันย่างเด้
อืม
บัด
สายนี่เพิ่นขายนี่ก็ประมาณ
ห้าสิบพัน
ห้าสิบห้าสิบห้าพันเพิ่นเขียนไว้นี่
ห้าสิบหม่องหม่องเพิ่นขายเนาะเพิ่นว่าว่าเพื่อจะต่อได้น่ะ
ห้าพันนะ
เออเพราะว่าคุ้มที่
คักเด้นี่ พี่น้องเอ้ย
เขาต่ออยู่แล้ว
งามเลยพี่น้องเอ้ยพอแล้วก็คัก
เขาเงินบ่หลาย
ข้อยอยากได้คือบ่ได้เนาะ
แม่นเจ้าก็ต้องซื้อเอา
บ่ได้แล้วบุญวาสนาบ่มีคือข่อยนี่ให้แล้วแหล้วได้แต่เบิ่ง
หาเรามึงดู
ฮะ
หาเรามึงขนาดดูเราอยู่บ่
ไผ
จานอยู่
จันออดนะเฮ็ดได้ไดให้อ้ายไปหา
อยู่เรือนอยู่บ่
จักแล้วเฮ้ยอ้ายยังบ่ได้เข้าไปแล้วให้อ้ายเฮ็ดได้ไดกับเราย้านไอ้เทิดไปหั้นบ่
เมื่อคืนแมวต้มน้ำร้อนอยู่ดีมีแก้วระเบิดใส่เฮาแก้วเต็มเลยนี่มันหยักหมดเฮา
อ๋อ
ไอ้เถิดไปน้ำอ้อยแต่วานนี่บ่แต่ชื่น
เจ้าอยู่ผู้เดียวเมื่อคืนนี่
เขาอยู่คนเดียวเฮาอยู่นี่
โอ้
เมื่อวานก็ไปหาขี้ซีกะเอื้อนางเราเว้าเฮานะเขาไปหาขี้ซีอยู่ดอนกลับไปเว้าฮอดดอน
เราเว้าเจ้าจั่งใดน่ะ
ผัวเราบอกให้ไปไปผัวเราบอกให้ไปไปปุ๊อยู่ปุ๊อยู่อยู่บ้านสว่างนะคอยบ่ได้ไปไปหาที่ซีแล้วเราไปหาไปเว้าคอยฮอดดอน
อื
เราว่าว่าบ่คักบ่แน่เราว่า
ม เป็นได
จักเราบ่คักอิหยังกับข้อย
เราว่าเจ้า
ข้อยคือว่าบ่ได้ผิดอิหยังกับเรา
อืมบ่คักบ่แน่
แล้วไอ้เธอไปพุ่นเมื่อคืนนี้นอนอยู่พุ่นนะ
เจ้านอนผู้เดียวเมื่อคืน
เฮาไปหา เฮาไปหาบ่เห็นแล้วเฮามามาแล้วเฮานอนกลางคืนต้มน้ำร้อนแก้วอยู่นานนะระเบิดใส่เฮา
จะต้มใส่แก้วบ่
บ่แก้วอยู่ในแก้วมันระเบิดใส่เฮา
แก้วเอ็มร้อยน่ะบ่
แก้วใสแก้วแก้วมันเป็นแก้วใส
แก้วใส
ระเบิดใส่เฮาจนหมดละลายมันยังบ่ทันได้ออกหมดเลยเต็มเลย
อืม ในไสซะเบิ่งหาอ้ายคือบ่เห็นเบิ่งหา
โอ้ยเฮาดึงออกเมื่อคืนนี่บ่ละลายมันยังเต็มเลยนะหมดเลยนะแก้ว
อ้ายคือบ่เห็นปกบาทมันซั้นน่ะ
นี่ นี่ตอนนี้
เบิ่งหาเบิ่งหา
หยะหมดนี่
โอ
เป็นวงเลย
้มือเราน่ะเห็นอยู่เห็นปกบาทมันอยู่น่ะ
จนเลือดไหลเมื่อคืนนี่เบิ่งสะตายอยู่
เลือดเด้น่ะเนาะ ในเข้าน่ะ
เราจนดินตายเบิ่งไปหากระสแตวเขาก็บ่วนเขา
สาวใบถือของของเว้านี่
ไปหาสแตลเพิ่นก็บ่สนเออพี่น้องเอ้ยก็ก็บาดอะนะพี่น้องเอ้ยบาดหลายบ่อนก็เข้าบ่ลึกปานใดแต่ว่าเลือดออกหั้นแหละเลือดออกหลาย
บาดแก้ว
เกี่ยวบาดแล้วรู้แล้วพี่น้องสาเหตุที่สาวใบเลาเจ็บตีนน่ะแก้วระเบิดใส่เลาจูไผอยู่นี่
หาดีเขาว่าอะไรเดี๋ยวระเบิดเดี๋ยวชื่อ
บ่จ่อยเว้าถูกเนาะ
ก็จะว่าเหยียบระเบิดว่ะอันนี้บ่แม่นเหยียบระเบิดแก้วระเบิด
ว่าเราเหยียบระเบิด
เออเกิดแก้วระเบิดน่ะสิ
แก้วระเบิด
หากว่าเดี๋ยวนี้ว่าแก้วระเบิด
อืมเจ้าบ่ได้เห็นบ่ตอนเจ้าจุไฟแก้วนะโอ้มันอยู่ใกล้ๆหันเนาะมันระเบิดใส่
เขาซื้อน้ำมันกระส่วนมาแต่แต่
ไปซื้อน้ำมันกระชวน
สว่าง แล้วก็เฮ็ดตะเกียงเฮ็ดตะเกียงเขาตายไว้อยู่เรือนแล้วก็ลงไปดังไฟอยู่ตลาดแล้วมันระเบิดใช่
อืม
โอ
ตะเกียงระเบิด
้
ตะเกียงระเบิด
มันมีน้ำมัน
อืมน้ำมันนั่นนะก็ไปแจ็คน้ำมัน
น้ำมันในตะเกียงอะแหละมันระเบิดใส่
รถ บ่แม่นน้ำมันกับไฟนี่มันจะบอกมันจะระเบิดเด้นะมันดันให้ถ้าน้ำมัน
อืม อันตรายดีเท่าบ่ถึกหูถึกตาสบาย
รถไถบ่ระเบิดนะ
แม่น
เอ้ย
ขอยยันน้ำมันอย่างนะรถจักร
อื ม
ยาน้ำมันแอซังน่ะ
ยาเขาให้เขาเฮ็ดมัน
แอดชังนะมันสิระเบิด
หือ
ยาเขาให้เขาเฮ็ดเฮาเจ็บทรมานดีกว่า
เขาเฮ็ดกับเจ้าบ่เออ
ก็เขาเลยเฮ็ดเฮานะบ่ได้เฮ็ดมัน
มันบ่แม่นดอกมันบ่แม่นเขาเฮ็ดมันคืออุบัติเหตุเด้อปีหน้าของเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะที่เอื้อยจูลี่เพิ่นซื้อให้
แต่
กำลังเข้ามาคืนเมื่อกี้นี้ฉันบอกเขาเสื่องไว้แต่มื้อน่ะ
ไผเอามาคืน
เขาเห็นในเบาะรถบังเทินเอามา
เห็นนำเลอะรถในเทิด
ฉันบอกอยู่น้ำเขา
รถไถน่ะบ่
บ่อยู่น้ำเขา
อืมถุงยางเปล่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
เก็บไว้ใส่ไว้ให้เรา
แต่ว่าสิเก็บ เอออ่ะอ่ะสิไว้นี่อืม
แล้วบ่มีบัญชาบ่ซื้อ
บ่มีบ่อนสากพี่น้องเอ้ย
ไผแสงอาทิตย์แล้วได้ฉัน
อยู่ยังมันสาด
ใช้สากอยู่ไส
สาดในหูดังโลก
สากในหูหลัง
ว้าวซ้ำแสงซ้ำออกเออหูดังซ้ำพีก็หั่งบัด้นี้
สาก สร้างว่าแท สบายสากใส่หูดังโลด
สาวใบออกแสง
ดีใจอยู่บ่นี่ขอบใจแม่เพิ่นแน่นี่นะขอบใจแน่ยกมือแน่ยกมือแน่อ่ายกมือ
เนี่ย
เอายกมือขอบบุญขอบคุณแม่ใจดีหลายๆเด้อที่ซื้อโทรศัพท์ให้สบายซะพอได้ไหม
มึงนี่นะ
<laughs> พอได้ไหม
ว่าบ่เป็นหรอวะ
เอาขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงเด้อ
คอยอยู่ดีแม่งเด้อ
ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อแม่เด้อ
แล้วก็ จะได้ก็ไป
<laughs>
จ้า
เอาขอให้แม่คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเด้อพอได้
แต่ก็เราเว้าดังเนาะ
สาธุสาวพี่น้องเอ้ย
โดย อันแก้วแก้วอันตะเกียงแตกใส่นั่นแตกใส่มื้อใดมื้อคืนนี่บ่
อ่า มื้อคืนนี่บอกกำไพเอ้ย
เอ อเฉพาะเรายังเจ็บแฮงแล้วมันยังเจ็บได้ช่วงนี้นะ
เจ็บเจ็บ
มันตึงมันตึง
กำลังตึงกำลังเข่งเด้
ตึงตึง มันร้อนนะนะแต่ว่ามันเป็นบาดมันนั่นน่ะมันก็บ่ได้เห็นบาดเดะ
ยามหนาวซะอีก
พอแพทย์พา
แต่ว่า
มันลวก
เราไปหา
มันร้อน
เนาะเพราะมันลวกเนาะ
หมอไหม
อย่ามันลวกบ่ทำไม
ถือสเก็ตมันละล่าได้พี่น้องเอ้ยนี่ฮะเลือดไหลปางตายเลยสบายนะ
ถือสะเก็ดระเบิด
อืม
ถือสเก็ตละล่านี่
สะเก็ดระเบิดระเบิดแก้ว
ต้องกินยาต้องกินยาแก้ปวดบ่
แก้อักเสบ
เอาใส่อยู่ยานะ
ยาใส่อยู่
ต้องกินยาต้านเชื้อน้ำเนี่ยฮะ
เจ้า เจ้าเอายายังใส่
อืมแก้อักเสบ
อันนั้นก็
ฮะ เราไปหาไผไผก็บ่บ่สนเลาเราว่าเลือดเราออก
หมดแล้วนะ เอ็นเอ็นเอ็นเลือด เอ็นเลือดเอาอยู่อยู่ในนี่บ่มีแล้วแหละ
อื
อยู่ในพระตีนขาดหมดแล้วเส้นเลือดเอา
ม
อืม
ข้างนี้นะ
ขาหักเลย
ขานะมันบ่หักง่ายดอกยันที่เส้นเลือดนั่นหมดเบิ่งดูแก้วนี่
ยันเลือดเออ
ตันทาอยู่นี่แล้วยามัน
เอาไปยังทาดำๆนะ
เอาก็แก้วแตกใส่เมื่อคืน
ขี้หมอเนาะ
โอ้บ่ได้ล้างเลยบ่
ล้างเห็นยัง
บ่ได้ล้างเลย
อืม คือบ่ล้างนะฮะมันเกลี้ยงอะมันขัวมันติดเชื้อได้จังไง
บ่บ่ได้อยากได้งามคือหมู่ให้หมู่งามโลด
อืม
อืม
ล้างให้มันสะอาดนั่นแหล้วมันติดเชื้อจะเชื้อมัน
เจ้าเจ้าใส่ยา
อืม
ลามนะ
หยังใส่เจ้าใส่นะ
ให้มันยามติดเชื้อเอาเนาะ
พยายามที่
เราบ่บ่ล้างแล้วว่ะ
แม่น
ใช้ใช้ยาเจ้าใส่นะให้เบิ่งแหน่ มีมีบ่ใส่แต่ว่ายาเจ้าใส่ยาพาราบ่เจ้ากินยาพาราบ่แก้ปวด
จักไอ้เธอโดยใจ
ไอ้เทิดเอาไว้ โอ้
ไอ้เธอเราไว้รถมาเลย
ถ้ามุดสมมุติว่ามันเป็นบาดเป็นหยังเรายังว่าสิเอายาแดงยาหยังมาล้างเนาะบ่าวไผเนาะ
แม่น อันนี้มีแต่กินพวกยา อะมอกพวกต้านเชื้อพวกยาแก้ปวด พวกยาพาราบ่
อืม
ยา แก้ปวดนั่นแหล้วมัน บ่ให้เฮา
ยาพาราแหละเนาะ ยาพารา
ยาพารายาดีเพนักกันแล้วยาแก้ปวด
เออ
บ่ได้เป็นนักยาที่ที่
เอายาแก้ปวด เม็ดสีส้มมันเด้
จักแล้วข้อยบ่เคยเห็น
บ้านนอกแฮงเจ้าเนาะ
มันจะบ่เจ็บ
ข้อยบ่ฮู้
เจ้าบ่ฮู้ข้อยจะค่อยฮู้ข้อยรุ่น
อืม
ลูกด็อกเตอร์
แต่
เจ้า
ลูกพ่อด็อกเตอร์
ว่าร้าน ร้านขายยาที่เจ้าไปกับบ่าวน้อยอยู่ไสสบาย
เจ้าพอดอก
แม่น
เขาบ่บ่เห็นนักเขา
รุ่นลูก
เอาที่ว่าบ่าวน้อยพาเจ้าไปเจ้าปวดท้องหั้นน่ะเจ้าเซาแล้ว
ลูกข้อยเป็นด็อกเตอร์เลยก็ฮู้แล้ว
โอ้ทางอันบ่าวน้อยว่า
เงินเจ้าขายยาบ่
ทางหมอเพิ่นว่าเจ้าลำไส้อักเสบว่าซั่น เออเจ้าไปกินหยังล่ะ
กินข้าวบ่ถึงเวลากระเพาะบาง
กินข้าวบ่ตรงเวลาบ่หรือว่าจั่งใด
กินมีหลาย มันจะเป็นแบบมันมีกรดเลยมีนี่
อื ม
เอากินน้ำโคกหลาย
ผู้ใดกินหมี่นี่นะเจ้าบ่หรือว่าไอ้เทิด
เฮา
กินแล้วบ่ได้ล้างเลยเนาะ
เฮาย่างบ่ไหว
มีสบาย
ย่างบ่ได้ โอ
หมู่อยากไปขายไฟ
้ เอาบัดแล้วเจ้าไว้นี่เด้อ
ไปหาเงินเขา เขาไปพละนำเขา
เป็นปลาแดกแป้งนัวนี่หมดแล้วบ่นี่ปลาแดกนี่ยังครึ่งขวด
อืม
แป้งนัวเด้ซะเกลือก็ยังแป้งนัวแป้งนัวนี่หมดเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยจักแม่นเพิ่นเอาห่มมันออกร้อนบ่หรือว่าจั่งใด
ฮ้อน ฮ้อน
แจ็คอีหยังเพชรอีหยังมานมมนืด
มันร้อนแล้วว่ะ เราไปเหยียบมันร้อนนะน้องแพทย์ว่า
มันระเบิดแล้วมันรั่วข่อยว่ายันเราอยู่ใกล้นะ
น้ำเนาะน้ำบ่
น้ำมันเนาะ
เราบ่เรา
เพราะว่าเราเบิ่งคือบ่เห็นปองบาดมันหั้นนะ
เราบ่ล้างออก
คันเฮาล่างเฮาเห็นเฮาจะเห็นว่าจุดมันเป็นนะ
อืมมันที่จำจำอันนี้เราบ่ล้างมันที
เข้าบ่นะสบาย
เดี๋ยวมันพองแล้วจังไหน
หึ เข้าที่ว่าเจ้าไปเฮ็ดเวียกน่ะบ่
บ่ล้างบ่นั่นนะ
บ่ เราบ่ได้เฮ็ดเขา
อ้ายเทิดเฮ็ดน่ะบ่โอ้ได้แล้วเด้พี่น้องเอ้ยเพิ่นได้ข้าวกินแล้วเนาะอืม
ไว้เซ็ตบักตองดอง
เอามีแต่ว่าโทรศัพท์นี่
เซ็ตบักตองดองแล้วสบาย
ใส่กับไผเฮากินนี่
กะไผ
เฮาหาบ่เห็น
หากะไผบ่เห็นใช้พุ่นอยู่หิ้งตารางบ่
อยู่อยู่ตารางพี่เอาบ่
บอกบอกกำไผเอาไว้ตาราง
เจ้าสิเอาบ่
อยู่หันเล็อยู่หันเล็
เอาแล้ว
คันเจ้าสิเอาข่อยสิเอาให้
บอกกำไผมาให้เลาโลดอืม
กาแฟเจ้าบ่นี่นะบ่แม่นเนาะผมขอโทษ
งามแรงพี่น้องเอ้ยพู้
เอา
ยังงามสบาย
เอา
โทรศัพท์
เอาพอน้องแผกกาแฟนี่
มายื่นมาอ่ะเอาไปเราไปใส่ยาสูบเราเนาะไว้นี่ล่ะ
กาแฟสบายพี่น้องเอ้ย
ขีดเบิ่งแน่สบาย
เออ
กะไผไอ้เถิดกะไผห้าสิบกะเบิ่งกะคันกะไผร้อยนะมันก็ใหญ่แหละ
เบิ่งดูต่อยเบิ่งดู
กะไผห้าสิบบ่ต่อยกะ
ห้าสิบ
อือ
ห่วย
อันนี้กาแฟร้อยนี่เนาะพวกนี้โอ้ย
มีหยังกับไผ
ร้อยแห้งแท้น่ะ
กับไผคือเป็นแนวนั้น
กับไฟลอยกับไฟห้าสิบ
ป้า กาแฟร้อยดีนี่ฮะห้องใช่ยังย่อง
กะไผเขาเฮ็ดให้ใส่มันน้อยมันก็น้อย
เจ้ากับไผลอยบ่
กาแฟร้อยบ่แม่นร้อยไดกาแฟร้อย
คักจวดจ้าดพี่น้องเอ้ย
บ่าวจอยชาแนล
สบายใส่ชุดดำพอแผดใส่ชุดแดง
แดงดำอำมหิตบ่
เออ
อืม
มันตามกันที่ดำกับแดงเขาเห็นเลือดเลย
แม่นอย่าไม้พอแพทย์สิสิปาไว้นี่
คันใส่ดำแต่ดำนะคงสิบ่เห็นกันนะ
มืดเนาะดำกับแดงเนาะ
ไต่ไผในสบายคือเมื่อแทะ
อ่า <laughs> มันทันได้ค่ำเด้
ก็ตามหาไอ้เถิดมันกันดุ
เออแบตเรานี่สามสิบ
ต้องสากได้มันยังสิทน
พี่น้องเอ้ย ต้องสากก่อน
ถ้าบ่สากมันบ่ได้ทนเด้
เออสิไปสาด
สิไปสากใช้นี่
เจ้าสิย่างได้แนวใด
ย่างได้อยู่บ่ถ้าว่าเจ้าบ่ฟ้าวเล่นนี่อ้ายสิเอาเมือสากให้ก็ได้เดี๋ยวมื้ออื่นอ้ายมาให้ก็ได้
ว่าเฮาสิสากเฮาสิไปสาก
เจ้าสิเจ้าสิไปสากเนาะไปสากเรือนป้าสอนนี่บ่อืมเจ้ารักษาเอาเด้อบัดนี้เจ้าได้เด้อเด้อนี่เด้อโทรศัพท์และ
พระ อย่าทิ่มเด้อ
อันนี้ก็เป็นทางแม่ใจดีที่เพิ่นซื้อดินและเฮ็ดเรือนให้พี่น้องเนาะ
โอ้ดีใจจังเลย
ที่ซื้อโทรศัพท์ให้เนาะพี่น้อง
ดีใจนำสาวใบ
แม่หยังน่ะ
เอ้ย อ่าตอนนี้เพิ่นยังบ่ทันได้
ออกสื่อ
ประสงค์ออกนามก็
แล
เออ
รอ้
ว
รออีกเดือนหน้านี่เพิ่นก็สิมาเองถ้ารอลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย
เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามก็บ่ฮู้แหล้วในนั้นน่ะ
แม่นก็ถ้ารอลุ้นนำกันเดือนหน้านี่แหละเพิ่นขึ้นมา
เราสิมาหาสาวใบบ่
เพิ่นสิมา
บ่แม่นบ่แม่นารินบ่คนละคนบ่
เพิ่น เพิ่นสิขึ้นมาเวียกเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่อันบ่พอแพทย์บ่ฮู้บ่
ก็คือตอนนี้เพิ่นยังบ่บ่ประสงค์ออกนามพ่อแพทย์นี่รู้อยู่พี่น้องเนาะแต่ว่าพ่อแพทย์บ่เว้าหั้นนะ
โดย บ่าวไผก็เดาไปซื่อดอกพี่น้องเอ้ยแม่นหรือว่าบ่แม่นก็บ่จัก
เนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าได้ตั้งเมื่อแล้วอ่า TikTok WhatsApp Facebook เรียบร้อยตั้งมาเรียบร้อยลงทะเบียนเรียบร้อยพี่น้องเนาะโทรได้เรียบร้อยโทรศัพท์จดจัดจดจัดพี่น้องเอ้ยเนาะ
ถ้ามีหยังก็โทรหาพ่อแพทย์ก็ได้
แม่นโทรหาอ้ายก็ได้นั่นนี่
อืมถ้าจะมีเวียกมีงาน
เพราะว่ามี มีเฟซอ้ายอยู่เด้นั่นนี่
เข้าใจบ่ล่ะเว้า
เดี๋ยวอ้ายโทรหาก็ได้เด้อเดี๋ยวมื้อหน้าอ้ายสิโทรหาเด้ออ้ายเอาเบอร์เจ้าไว้อยู่
เออ สบาย จะอยู่ป่าหาหน่อไม้บ่เออเจ้าก็ว่าไป
<laughs> อ่าเออคือว่าแหละโทรศัพท์พ่อแพทย์อันนั้นพี่น้องเอ้ยโทรเข้าบ่ได้โทรเข้าโทรออกบ่ได้พี่น้องเอ้ยบ่รู้เป็นหยัง
เออยาม ยามมันโทรได้พู้นแหล้ว
แต่ว่าแต่ว่าก็ยังสิแปลงอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะก็น่าจะสิโทรได้
ให้เราจับนี้ อย่าจับหลายเจ้านะ
โอ้เดี๋ยวพ่อแพทย์สิกดเบอร์พ่อแพทย์เข้าไปก่อน
มิมชื่อให้เราแน่อ่านเป็นอยู่แล้วว่าสบายบ่ได้เออ
อ่ะจับเบิ่งอยู่เล่นลองเบิ่งดูนี่เล่นเป็นอยู่บ่
ลิ้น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 ก่อนมันยังสิ้นมือ
อ่ะ จับเบิ่งดูงามซ้ำโทรศัพท์ไม่เลือกให้อย่างงามเลยอันนี้ก็คือเข็มจิ้มซิมเข็มจิ้มซิมพี่น้องเนาะ
มานี่สิบอกผัวอยู่บ่ได้โทรศัพท์นี่
สิบอกไอ้เทิดจะบอก
บ่เป็นหยังสิ
บอกเป็นหยังสิบ่บอก
ลิ้นนำกันเด้อ
มันสัญญาณบ่ค่อยมีปานใดสบาย
บ้านเจ้าบ่มีสัญญาณ
มันแม่นแม้แต่แต่อ้ายก็ยังอยากอัพยากเนาะ
แถวนี้มันบ่ค่อยมีสัญญาณ
อืมมันลักหยังล่ะเขาเจ้าเล่นอยู่แถวนี้
แค่มัน จักแล้ว
หลักเจ็ดมีบ่หลักห้าแต่ว่าบ่ค่อยมีนะ
จะลายละเก้านะ
แม่นส่วนหลายหลักเก้านี่แหละสัญญาณแรงไปเขตใดก็อยากอยากมีอยู่หั้นนะ
บอกค่ะว่าเราอยู่นี่มันชินมันติดแหละมันก็สิลิ้นได้
แม่นบ่บ่จ้อย
ได้เพราะว่ามันอันนั้นเด้
โอ้
เพราะ
มันลึงมันลึงสถานที่บ่
มัน เออ มันเรื่องสถานที่ได้
บ่ธรรมดาเดะโทรศัพท์ก็ได้
เอ้า
เว้าปานว่า ไปเลี้ยงงัวอยู่เขตนั้นเขตนี้แก้วนั้นแก้วนี้ฮู้จักเบิดบ่จอยนี่
แม่นอ้ายสิไว้ในนี่เด้อหูฟังกับสายชาร์จ
แม่น
อืม
คันบ่แม่นแก้วมันบ่อยู่บ่
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะโทรศัพท์งามคุ้มสมราคา ราคาสองล้านหน่อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
ดีสุดยอดเลยสาวใบ
จวดจัดจวดจัด
หักษาไว้เด้อสาวใบเด้อ
รักษาไว้
อย่าเอาไปขายเด้ถ้าเจ้าสิขายขายให้พ่อแพทย์เด้อ
ได้ บ่ขายก็บ่เอา
บ่ขายได้ถ้าว่าขายแล้วบ่ได้ให้ได้แม่เพิ่นบ่ได้ซื้อให้อีกได้บัดนี้เด้อถ้าว่าสมมุติ
อืมอืม
เครื่องมันลับไปเองเนาะมันมีปัญหาเราก็ไปหาศูนย์เพิ่นได้เพิ่นรับประกันหนึ่งปีเนื่องจากว่าถ้าสมมุติว่ามันตกแตกหรือว่ามันตกน้ำเพิ่นบ่รับประกัน
เอาข้อตีจังทุบจังซี่เพิ่นบ่รับประกันเนาะ
เพิ่นบ่รับประกัน
คันแบบว่ามันเป็นแบบโดยที่เราบ่ได้เฮ็ดหยังมันน่ะ
แม่น
อยู่ๆมันก็
แล้วก็มันเหี่ยเพิ่นก็บ่รับประกัน
เอ้ยนึกว่าเฮียก็รับประกันห่วย
แม่น
ถึกกับไผจัด
สมมุติว่ามีปัญหาจอมันดับไปเองดิ้นแล้วมันโปรแกรมมันนั่นนี่แหละเพิ่นไปหาศูนย์เพิ่นได้
คันเฮาเห็นหน้าแตก
เจ้าก็เก็บไว้แล้วก็บอกอ้ายแล้วก็อ้ายเข้ามาแล้วอ้ายเอาไปให้ก็ได้
นะ ขนาดมันแตกก็ต้องเสียเงินได้
เนาะบ่จ้อย บ่จ้อยของข้อยจักนาทีแล้วน่ะ
สาว
โอ้เอาโอเคพี่น้องคลิปนี้พอแพทย์ก็สิขอตัวจบลงคลิปลงไปก่อนจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพ่อน้องแฝดในเด้อพี่น้องจะได้ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางแม่ใจดีหลายๆเด้อเนาะที่ให้พ่อน้องแฝดเป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้ก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อแม่เด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ
อายุอัญญะ ได้ยินเสียงได้พอ
อยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนในครอบครัวเด้อแม่เด้อส
เสียงพ่อแพทย์ผู้เดียว
สาธุ
าธุ อ่าบ่จ้อย
หลังจาก อันที่ว่าได้โทรศัพท์แล้วก็ลาบงัวบ่บัดนี้
สาธุ
บ่จ้อยเปิดแหน่